ดวงใจสุดแสบตอนที่ สี่สิบหก หลังจากที่ดรแสงชัยได้รับวัคซีน อาการก็ดีขึ้น จนสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ ก็ลุกขึ้นเดินตรงไปที่โทรศัพท์ ยกหูคุยกับเวหา ให้เปิดประตูเพื่อให้เขาออกไป เวหากำลังจะเปิด แต่อาจารย์เบียร์เดินมาพอดี นี่นายจะทำอะไร ด็อกเตอร์ได้รับวัคซีน ตอนนี้หายดีแล้วครับ ถ้างั้นฉันขอดูก่อน ไม่ได้นะครับ ทำไม เออ คือ มันใช้ได้ผลแค่ด็อกเตอร์ครับ เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะตรวจดูเอง ถ้าขืนปล่อยให้เป็นแบบนี้ อาจารย์เบียร์คงจับได้แน่ แต่หานก็ไม่สามารถที่จะขวางอาจารย์เบียร์ได้ อาจารย์เบียร์ตรวจดูทั้งสามคน ผ่านกล้อง เป็นไงครับ เป็นอย่างที่ผมบอกไหมครับ มันได้ผลกับด็อกเตอร์จริงๆ ฟาเดียกับฮานยังอาการดูแย่อยู่เลย นายส่งยาเข้าไปหรือยัง ครับ ยังส่งยาเหมือนเดิมครับ ในเมื่อวัคซีนมันไม่ได้ผล ก็ต้องให้ยาต่อไป ถ้ามันไม่ได้ผลกับสองคนนั่น ก็ยังปล่อยด็อกเตอร์แสงชัยไม่ได้ ก็เห็นอยู่ว่าด็อกเตอร์ดีขึ้น มันก็แค่ดีขึ้น แต่มันยังไม่ได้ผล ด็อกเตอร์ยังคงติดเชื้อ แม่แวหาพยายามช่วยให้ด็อกเตอร์ออกมาจากห้องแลบ แต่มันก็ไม่เป็นผล ฟาเดียกับฮานที่เริ่มอาการหนัก เขารู้แต่ว่าด็อกเตอร์แสงชัยโทรออกไป แต่ไม่รู้ว่าคุยอะไรบ้าง ท่าทางดูหงุดหงิด ฟาเดีย ดูด็อกเตอร์นั่นสิ เขาคิดจะทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้ด็อกเตอร์ คุยอะไรก็ไม่รู้ ฉันเห็นแล้ว ฉันว่า ไม่ต้องว่าอะไรทั้งนั้น ฉันคิดว่า เขาพยายามออกไปจากห้องแลบ เขาจะไปได้ยังไง ถ้ามีคนติดเชื้อจากเขาล่ะ คนอย่างเขาจะสนเหรอ เขาดีขึ้นแล้วนี่ ฟาเดีย นายเก็บแรงไว้ดีกว่า อย่าเพิ่งคิดเรื่องอะไรเลย ยังไงเราก็ต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ เราจะไม่ตายอยู่ที่นี่ อืม ฉันเชื่อนาย อาจารย์เบียร์ค่อนข้างเครียดเดินกลับมาห้องแลบสองอีกครั้ง สีหน้าที่ไม่สู้ดีนัก ทำให้โอโซน พอจะเดาได้ อาจารย์เบียร์วัคซีนไม่ได้ผลหรอครับ ได้ผลแค่กับดอกเตอร์แสงชัย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น เป็นไปไม่ได้ ถ้าได้ผลกับเขา ก็ต้องได้ผลกับ ฟาเดียและฮานด้วย นั่นสิ จะเป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะแยกห้อง แยกห้องเหรอ ยังมีห้องปลอดเชื้ออีกนะครับ นั่นสิ ฉันลืมไปได้ยังไง ขอบคุณมากนะหมอโอโซน ฉันจะไปจัดการเดี๋ยวนี้ เราต้องแยกฮานกับฟาเดียออกมา เพื่อจะได้รู้ว่า ทำไมวัคซีนถึงใช้ไม่ได้ผลกับทั้งสองคน อาจารย์เบียร์รีบออกมาจากการแยกห้อง โดยมีหมอโอโซนตามมาด้วย เพราะอาการของฟาเดียกับฮานแย่ลง ถ้าแยกห้องก็ต้องมีคนเข้าไปดูแล นั่นหมายความว่า คนที่เข้าไปดูแลทั้งสองคนต้องพลอยติดเชื้อไปด้วย และโอโซน อยากจะไปดูแลฟาเดีย เมื่ออาจารย์เบียร์กับหมอโอโซนเดินออกมาที่ห้องโถงใหญ่ เจอกับเตทิน อมรินทร์ แล้วก็ไทโอ ที่เพิ่งได้รับอนุญาตเข้ามา พูดคุยและปรึกษากันในเรื่องนี้ มันค่อนข้างเครียด อมรินทร์ไม่ยอม ให้โอโซนเข้าไปดูแลฟาเดีย ให้ตายเขาก็ไม่ยอม ยังไงเขาจะขวางให้ถึงที่สุด ต่อให้ต้องทำลายใครในศูนย์วิจัยนี้ เขาก็จะทำ รวมถึงหมอโอโซน โอโซนค่อนข้างโกรธกับความเห็นแก่ตัวของอมรินทร์ ถึงจะรู้ว่า ต่อให้ไม่เป็นเขา ไทโอก็ต้องไปดูแลฟาเดียอยู่ดี ส่วนฮานไม่ต้องพูดถึง รายนั้นเนจิเต็มใจ เมื่อตกลงกันได้ ไทโอกับเนจิก็ตามอาจารย์เบียร์ ไปที่ห้อง เพื่อสวมชุดป้องกันเชื้อ ให้ฟาเดียกับฮานได้สวมใส่ ในขณะย้ายไปยังห้องปลอดเชื้อ แม้แวหาจากจะขัดขวางก็ขัดขวางไม่ได้ นี่เป็นคำสั่งของอาจารย์เบียร์ เขาได้แต่ ทำตามคำสั่ง ค่อยปิดเปิดประตู ให้ในขนาดย้ายห้อง ทันทีที่ประตูห้องแลบเปิด ดอกเตอร์แสงชัยก็ดีใจมาก เขารีบพุ่งไปที่ประตู แต่ก็ถึงกับชะงัก เมื่อเห็นเนติกับไทโอ สวมชุดป้องกันเชื้อ ทันทีที่สองคนเข้ามาประตูก็ปิด เขาสบถในใจอย่างอารมณ์เสีย และเสียดาย ด็อกเตอร์ยังไปจากที่นี่ไม่ได้ คุณต้องอยู่ในห้องนี้ แล้วพวกแกเข้ามาทำไม ฉัน กับเนติจะพาฮานกับฟาเดีย ไปที่ห้องปลอดเชื้อ พอไทโอพูดจบ ก็แยกย้ายกันไปสวมชุดให้ฟาเดียและฮาน ฟาเดียดีใจมาก กอดไทโอทั้งน้ำตา นายเข้ามาทำไม นายจะติดเชื้อรู้ไหม อย่าเพิ่งพูด สวมชุดก่อน ต่อไปนี้เราจะอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็จะอยู่ด้วยกัน ไทโอ ไทโอไม่พูดอะไรต่อ รีบสวมใส่ชุดให้กับฟาเดีย ซึ่งไม่ต่างจากฮานที่ร้องไห้โฮ เนติสวมเสื้อให้กับฮานเหมือนกับเด็ก คิดว่าฉันจะไม่ได้เจอหน้านายซะแล้ว ต้องได้เจอสิ เมียแบบนี้ฉันหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ที่จะทนได้ ทนอะไรเหรอ เวลาอย่างนี้ ยังมาพูดสองแง่สองง่ามอีก งั้นก็รีบใส่ซะ เราจะได้ไปกัน ไปไหนไม่รู้ แต่ฮานยินดีที่จะไป ด็อกเตอร์มองอย่างหมดหวัง ทันทีที่สองคนออกไป ประตูก็ปิดลงอีกครั้ง ภายในห้องก็เหลือเพียงแค่เขาคนเดียว เขาจึงรีบไปทางโทรศัพท์เพื่อติดต่อกลับไปหา แต่ปลายสายที่รับคืออาจารย์เบียร์ปล่อยฉันออกไป คงไม่ได้หรอกครับด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ต้องอยู่ที่นั่น แต่ฉันหายแล้ว ยังครับ วัคซีนนั่นมันไม่ได้ผล ได้ผลสิ ทำไมจะไม่ได้ผล ฉันหายแล้ว ไม่เชื่อนายก็ดูฉันสิ จนกว่าจะแน่ใจครับด็อกเตอร์ แกจะปล่อยฉันไว้คนเดียวแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เสียใจด้วยครับด็อกเตอร์ อาจารย์เบียร์วางสาย หันไปทางเวหา ที่ยืนทำหน้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกจำเอาไว้ ไม่ว่ายังไงก็ห้ามปล่อยด็อกเตอร์แสงชัยออกมาเด็ดขาด ครับอาจารย์ ทางอันวาหลังจากกินอิ่มก็นอนหลับ ร่างเล็กนอนหลับสบาย โดยมีเสื้อของฟาโรห์ปูนอน และเสื้อของปีแอร์เป็นผ้าห่ม มีฟาโรห์และปีแอร์นั่งมอง ทั้งสองเด็กชายกำลังวางแผนออกไปจากที่นี่ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา อันวายังหลับอยู่ ยังไปตอนนี้ไม่ได้หรอก ฉันไม่อยากให้อันวาตื่น แต่สภาพแบบนี้ ฉันเห็นอันวานอนแล้วก็สงสาร แกไม่สงสารหรือไงฟาโรห์ฉันก็สงสาร แต่แกดูอันวาสิ ขนาดนอนยังยิ้ม ใครจะกล้าปลุกวะ หรือแกจะปลุก ถ้าแกกล้าปลุกน้อง ฉันก็จะพาน้องหนีตอนนี้เลย ฉันก็ไม่กล้าว่ะ นอนได้ไงไม่รู้ แต่ทู่รู้ น่ารักเป็นบ้า หยุดเลยนะ ความคิดชั่วร้ายของแกน่ะ อันวา เป็นของฉัน ฉันเจออันวามาก่อน ก่อนที่อันวาจะมารู้จักแก ใครมาก่อนมาหลังไม่สำคัญ หรือที่ว่า อันวาชอบใครต่างหาก แน่นอนว่าไม่ใช่แก ไม่ใช่แกเหมือนกันแหละ ฟาโลกับปีแอร์ที่นั่งอยู่ตรงกันข้ามกัน ต่างฝ่ายต่างมองกันอย่างไม่พอใจ โดยมีอันวานอนอยู่ตรงกลาง สายตาที่จ้องเขม็งกันยังไม่ลดละ หากไม่ติดว่าอันวานอนอยู่ พวกเขาคงโต้เถียงกันไปแล้ว แต่ถึงทั้งสองคนจะไม่ได้โต้เถียง อันวาก็ตื่น เพราะรู้สึกอยากจะเข้าห้องน้ำ อันวาตื่นแล้วเหรอ เออ นี่ ทำไมพวกพี่ยังไม่นอนอีก เออ คือพวกเรากำลังจะนอนแล้ว แล้วอันวาล่ะ คือ อันวา อันวาทำไม ปวดท้องเหรอ หรือว่าปวดตรงไหน ฟาโรห์ถามด้วยความร้อนรน ทำให้ปีแอร์พลอยหล่นไปด้วย บอกพี่มาอันวา เจ็บตรงไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก แล้วอันวาเอามือกุมท้องทำไม อันวาไม่ได้เอามือกุมท้อง อันวาปวดทิ้งช่องอ่ะ อันวาอายจนหน้าแดง ฟาโรห์กับปีแอร์ถึงกับมองหน้ากัน ไม่ต้องอายนะอันวา ใช่ใช่ เป็นเรื่องปกติมาก แต่ในห้องนี้ไม่มีห้องน้ำ นั่นสิ ทำไงอ่ะ เดี๋ยวพี่จัดการเอง ฟาโรห์ส่งเสียง บอกคนที่อยู่ด้านนอกก็อยากเข้าห้องน้ำ ซึ่งจักรินก็คิดว่าเป็นลูกไม้ เพื่อจะหลบหนี แต่พอคิดดูอีกที พวกนั้นก็แค่เด็ก เขาจึงสั่งให้คน พาเด็กทั้งสามไปเข้าห้องน้ำ แต่ที่นี่คือที่ที่รกร้าง ห้องน้ำที่มี มันก็เหมือนไม่มี ตรงนี้แหละ เร็วๆด้วย สองมือปืน บอกแล้วก็ยืนจ้องมอง ฟาโรห์กับปีแอร์ ให้ทั้งสองมือปืน หันหน้าไป สองมือปืนหัวเราะ แต่ก็ยอมหันหลังให้ อันวา ต้องฉี่ตรงนี้ โอเค อันวาไหว ฮะ ปีแอร์กับฟาโรห์แทบไม่อยากเชื่อเลย ว่าน้องจะฉี่ตรงนี้ได้ ทั้งสองคนรีบหันหลังทันที เมื่อเห็นอันวาขยับกางเกง ทั้งปีแอร์ทั้งฟาโรห์ถึงกับหน้าแดง หลังจากเรียบร้อยแล้ว อันวาก็สะกิดทั้งสองคนพร้อมๆกัน เสร็จละ พวกพี่ไม่ฉี่กันเหรอ เออ คือ อายใช่ไหมะ ไม่ต้องอายหรอก อันวาไม่มอง อันวาจะยืนหันหลังให้ เหมือนที่พวกพี่ยืนหันหลังไง งั้นก็ไปยืนไกลๆหน่อยนะ ฟาโรห์พูด พร้อมกับเริ่มหน้าแดงอีกครั้ง ปีแอร์พยักหน้า พร้อมกับโบกมือให้อันวาเดินไปไกลอีกหน่อย อันวาหัวเราะคิกคัก ก่อนที่จะเดินไปในจุดที่ปีแอร์บอก ถึงเป็นระยะที่คาดจะปลอดภัยแล้วแต่ฟาโรห์กับปีแอร์ก็อายอันวาอยู่ดี หลังจากจัดการธุระเสร็จทั้งสามคนก็ถูกพามาขังไว้ที่เดิม เมื่อกี้เราหนีไปก็คงดีเนาะ ถ้าวิ่งไป พวกนั้นคงตามเราไม่ทันหรอก ตามไม่ทันเหรอ ใช่ใช่จะตามทันได้ไง อันวาวิ่งไวจะตาย วิ่งไว แต่เราจะวิ่งไปทางไหนล่ะ มืดขนาดนั้น ใช่จริงๆด้วย ลืมไปเลย ถึงอันวาจะวิ่งไว แต่มืดขนาดนั้น แถมพี่ฟาโรห์กับพี่ปีแอร์วิ่งช้ากว่าอันวา ยังไงก็ไปไม่รอดอยู่ดี ช้ากว่าอย่างนั้นเหรอ ทั้งฟาโรห์และปีแอร์พูดขึ้นพร้อมๆกัน อันวาพยักหน้า พร้อมกับแจกรอยยิ้มที่สดใส ที่ทำให้ฟาโรห์และปีแอร์ถูกมือปืนกระจอก โดยมีหัวหน้าอย่างจักรินจับตัวมา เพียงแค่ฟาโรห์และปีแอร์กระดิกนิ้วเพียงนิดเดียว มือปืนที่แสนเก่งกาจของจักรินก็เป็นเพียงมือปืนที่กระจอกกระจอกนี่เอง